อ้าวตอนนี้กำลังย้ายเรือลงเนาะ เรือที่สีนำไปแข่งในวันที่ยี่สิบเจ็ด อยู่สนามบันสะเมียเนาะเมืองวาปี
เฮ้ยซักซักซักใช่พี่ไอ้นะ
เออ
สู้สู้มันแม่นสู้พี่
เอาที่หนึ่งมา
ที่หนึ่ง
ยิ้มเลยเด้อยิ้มเลยเด้อ
ไปเลยไปเลย โอ้ยครับมาเจ้าที่ผมเห็นกู
นายทายวะนี่ เออ
ฝากเชียร์นะฝากเชียร์นะ เชียร์เชียร์
เหงากูตัวนั้นมันไฟเงา
เตี้ยเตี้ยใช่มันทอง
เร็วไปเร็วไปเร็ว ไปหาก่อนไปหาก่อน เอามือยกขึ้น
เอายกยกยกนิดนัก
ไปเลยไปเลยก่อนไปเลยก่อน
นิดบ่ เฮ้ย แล้วเวลา
ใส่มา
ถอยถอยถอย เรือบิดเด้อเรือบิดเด้อ โอ้ บิดแล้วป่ะไปไป
เบิ่งลองแบกผู้เดียวมึงนี่นี่
โอ้ย
โอ้ยเป๊ะเอาอันนี้ก็ได้
มานาตัวนั้นลงกันนะ มักกูนี่
เออ อันนี้ เอาเบิ่งบรรยากาศการ ย้ายเหือเนาะ ลงสู่ ย้ายเหือลงสู่น้ำ เหือบ้านแม่เด้อพี่น้อง ฝากเสียในมือวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
น้ำมาปีเนาะ
สนามวาปีและสนามสะเมีย เอ้ขั้นตอนการเอาเรือลงน้ำเนาะเตรียมเข้าสู่สนามเมืองวาปีเฮา
คอยดูคอยดู
อยู่คอยแน่ เวียมาเวียมาเลยเลย เวียมาเนื้อพี่ แต่ยางลุกเลยลูก ตามลงตามลง เบิดเบิด เฮงเฮงเฮง เด้อเด้อเ
เด้อเด้อ เด้อเด้อ มาได้เว้ยทางนี้มันจะต่างกันเลย มาใหญ่มารู้ได้บ้างถ้าได้คนทางวัวนี่ได้
เบียดเบียดข้างพี่
บักยอด
เบียดมาเบียดมา
ใจเย็นใจใจกูจริง
เออ
ใจเย็น
ที่เบียดเบียดมันเนื้อนี่
เบรกเบรกเบรก
เอาลงแนวไหนเลย
เอาลงเร็วนี่แล้ว
เลยบ่
แนวไหนเว้ย ยอดเท่เลยยังบ่จักเอาลงแนวไหนอยู่
มีเวียกคุดทายผู้ช่วย
สบายมันลงยำ ตาจะไปกินของร่วมบ่เฮ็ดบ่ได้
เบรกเด้อเบรกเด้อเบรกเด้อ
เบรกเร็ว มาเนื้อเลย เบรกเด้อคอยคอยคอย คอยบ่ได้มันลงเด้อเบรกเด้อเบรกเด้อเบรกเด้อ ใต้พุ่นใต้พุ่น
ว่างเด้อต้องว่างเด้อ
ต้องว่างเด้อลงน้ำเด้อเด้อ
ต้องว่างเด้อ
ลงมาใส่เลยลงใส่เลย
คอยเลยคอยเลย
คอยแล้ว
อย่าไปเลยอย่าไปเลย ยกไว้ยกไว้บ่ให้มันลงยกขึ้น
ยกขึ้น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  ยกขึ้นยกขึ้น
ไปไปยังยัง อย่าลงอย่าลง แล้วดิบูนผมมีตู้ดิ ไปไปเลยนี่ เบียร์ตะลุตะลุนี่ โอ้ยจะ หัวไฟไฟจับเบียร์ลงแล้วอย่ามาเชียร์
นี่เรา
เอ๊ะสั่นหนึ่งหาต้องห้ามกันห้าม
มันมืดนี่มันสิ่งกันออกกันออกไปกัน ว่าสร้างใส่